ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 16 นะครับ 16 กรกฎาคม 2568 นะครับ มื้อนี้ทางทีมงานช่างออดนะครับมื้อนี้ได้มาติดอินเวอร์เตอร์นะครับ ของ goodwe นะครับเว้าภาษาอีสานเนี่ยจักหน่อยนะครับ เป็นของ goodwe นะครับ ตัวนี้เป็น5กิโลวัตต์นะครับ นี่5กิโลวัตต์นะครับ นี่ นะครับ นี่ นะครับ มี Wi-Fi มีหยังให้พร้อมนะครับ นี่ รางตัวนี้เขาก็เฮ็ดให้พร้อมนะครับ อุปกรณ์ภายในตู้นะครับ มี ฟิวส์นะครับ Surge Protection Relay หรือกันฟ้าผ่านะครับ ที่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกนะครับ แล้วก็เบรกเกอร์นะครับ ตัวล่างก็มี Protection Relay นะครับกันฟ้าผ่าคือกันแล้วก็ ของ AC นะครับเบรกเกอร์ AC ตัวนี้เป็นมิเตอร์สำหรับCT นะครับเช็ค CT นะครับนี่นะครับตู้นี้นะครับ ตู้เล็กเป็นเบอร์2เบิ่งกระจกหน้าจอได้นะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับใส่ท่อไห้นะครับบ่แม่นท่ออ่อนนะครับ เป็นท่อ บางหม่องก็ใส่ท่ออ่อนนะครับ เพราะว่ามันอาจสิยึดบ่ได้นะครับ นี่นะครับ มีรางมีหยังใส่อย่างดีนะครับ นี่ ประมาณนี้ตัวนี้เป็น on grid นะครับเขาเอิ้น ถ้าไฟฟ้าดับ on grid ก็บ่เฮ็ดงานนะครับบ่แม่นon off grid นะครับ หรือ off grid โดยตรงนะครับ นี่ นะครับ ตัวนี้ผลิตตาม วัตต์ที่ได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ วัตต์ ตัวนี้ต้อง เขาเอิ้นว่าจังไดก็ใส่แอปนะครับ Wi-Fi นะครับใส่แอป ในการเปิดปิดเครื่องนะครับ โอ้ นี่นะครับ ใส่แอปในการเปิดปิดเครื่องนะครับมื้ออื่นเฮาพ้อกันที่ อำเภอพนมไพรนะครับมื้ออื่นนะครับ เจอกันกับค่ายนี้คือเก่านะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยๆงามๆช่างออดเฮ็ดให้นะครับนี่นะครับแผงของเฮานะครับ แผงของเขาคือยกสูงนะครับ ยกสูงคือ ทางเจ้าของพื้นที่เขายกไว้ให้แล้วนะครับ เก้าแผ่นทั้งหมดนี่ ยกสูงแบบนี้แล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับเก้าแผ่นทั้งหมดนี่นะครับ ยกสูงแบบนี้เลยนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ เป็นตู้กระจกนะครับ งานโครงการนะครับ งานของหลวงนะครับ อินเวอร์เตอร์ก็ถึกทนนะครับ สามารถเบิ่งผ่านแอปได้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆงามๆแบบนี้เลย 094 249 3241 นะครับ ฝากช่างออดนะครับ เป็นลูกในบ้านหว่านในสวนนำแน่ครับ นี่นะครับ เป็นจั่งใดงามๆนะครับ ฝากไว้พิจารณานะเด้อนะเด้อครับ นี่นะครับ สวยๆงามๆนะครับ ราคาค่าติดตั้งก็บ่แพงนะครับ บ่ถูกบ่แพงนะครับ ก็ไปได้ทั้งสองฝ่ายนะครับ ผมก็ไปได้ ทางลูกค้าก็ไปได้ พอใจถึงที่ติดตั้งกัน นี่นะครับ นี่นะครับ ติดตั้งให้หมดนะครับ ค่ายนี้อาจสิดีแน่ สามารถแอดเจ้าของเขาได้ หมายถึงว่าแอดคนที่ใช้งานเขาได้ เบิ่งเท่านั้นเท่านี้ หรือแอดผู้อื่นเขาได้ ก็ถือว่าเลือกได้ดีอยู่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ สวยๆงามๆ ตู้เหล็กก็ได้นี่ มีกาวมีหยัง ตัวนี้สีแยกกาวนะครับ กาว AC ต่างหากนะครับ กาว AC กาว DC ต่างหากนะครับ แยกลูปกันเลยนะครับ นี่เป็นจั่งใด ทุกอย่างก็เขียนมาร์ก มีมาร์ก มีหยังบอกอย่างดีนะครับ นี่ กริดอินเวอร์เตอร์นะครับ เอาพุตอินพุต นี่นะครับ 094 249 3241 นะครับ หรือติดต่อทางเฟซบุ๊กก็ได้นะครับ ช่างออดเว้นวรรคโซลาร์เซลล์นะครับ หรือติดต่อทางเพจนะครับ เพจก็โซลาร์เซลล์ร้อยเอ็ดนะครับ บายช่างออด บายนี่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ BY นะครับ บายช่างออดนะครับ เป็นจั่งใดมื้อนี้สวยๆงามๆ จบแบบเท่ๆเหมือนเดิมนะครับ นี่ประมาณนี้ มื้อนี้ก็ผมก็มีเรื่องมาเว้าประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ